สวัสดีครับทุกท่าน โอ้คุณพ่อก็ยังขุดหลุมอยู่ เดี๋ยวเราจะไปขนอุปกรณ์มา เตรียมทำวงกบ ข้างล่างก็ดินนุ่มนะฮะ โอ้ ดินไม่ใช่เป็นครึ่งคันรถมันบ่นี่ ดูทุกท่านดินเพียบเลย มันขุดง่ายดี เดี๋ยวขนอุปกรณ์นะ ขนข้าวของนะทุกท่าน มาหน้างานเนาะ คุณพ่อก็ขุดหลุมอยู่ นะครับ มา
โอ้ โห ขึ้นมาพอเจ้าคนไทยเจ้างามมาปานแต่งไอ้ขอแนมในจังหวะ วะ เอาชับเรา โอ้ยไม่เอาไปเลย กระบะคุณไปกระบะเรียกกระบะ นั่นใส่ กินเอง
เดี๋ยวสิ เตรียมของเตรียมอะไรมาดี ไปไหน
นี่แหละ รถไหนก่อนวะนี่บ่ กลับไปไหนหรือเปล่า
ไปไหนยังไงกันแน่แล้วก็ผมอยากจะ
เอาใน
ต่อ
เลยเลยเลย
ร่มนะในร่มนะจะได้ไม่ร้อน
อ่ะ ข้างในเหรอ
เดี๋ยวนี้ของไหนวะ นี่แหละตัวนี้แหละเรา นี่ตัวนี้ ตัวนี้นี่เก็บที่นั่งทิ้งหน่อย นี่ตัวนี้ นี่ เดี๋ยว เบื่อ มาเทสโซสวัสดีครับ รอนะใจ หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC มา วันนี้จะ กรอบบล็อกนะกรอบบล็อก การห้องนะ FC รอที่รอเทพื้น นั่งก่อน มานี่มาดู เฮ้เฮ้ดูไป เอาใส่เลยดู ไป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  โอ้
โอ้ มาก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ไม่ได้ใช้
มันแห้งกว่าวะ
ขนาดนั้นนะครับ
รดน้ำดีกว่าเนาะ
แต่ก็พอใช้ได้อยู่
รดน้ำเร็วกว่า
โอเคนะทุกท่านนะเราก็เตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะทำวงกบเนาะ วงกบประตูเหลืออีก เลข2เลยเนาะ เพราะห้องน้ำยังไม่ขึ้น ตอนนี้วงกบประตูห้องนอนนะ2ห้องนะฮะ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
โอ้ลึกมากเลยห้องน้ำลึกมากเลย
นะครับเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยจะทำอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน FC คิดว่ายังไงเนาะ
ในซิงค์เลยวะ
นะครับ
ใส่ขา
นี่
ท่อดาบ
ทุกท่าน
ท่อดาบ
ด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูด้านนี้นะประตูด้านนี้
ขาวัน
นะครับ ประตูอยู่ด้านนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างนะท่านผู้ชม
ร่อนใส่น้ำเหรอ
นะ
ใช่
ตรงนี้เป็นประตูตรงนี้เป็นหน้าต่างนะฮะ
ที่ร่อนตอนนั้นมันไม่ใส่
ตามนั้นเนาะ
มันร่อนง่ายกว่านะไม่ใส่น้ำอ่ะ
แล้ว เนี่ย
ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม
โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
เนี่ย โม้ทำไม